สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนและพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน เมื่อนี้นะครับลุงมีโอกาสมีเวลาว่าง ว่าสิตัดงาหมักม่วงนะครับ ที่มันค้างๆอยู่มดแดงกัดมันตัดบ่แล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าโซ่เลื่อยของลุงนะครับ มันบ่มีคมแล้ว สังเกตได้ว่าบ่มีคมแบบใดครับเลื่อยตัดแล้วมันกระโดดนะครับเต้นดอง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 นั่นแหละนะครับเขาเอิ้นว่า เลื่อยหมดคมนะครับ มันบ่มีคม ดังนั้นจำเป็นจะต้องลับ หรือฝนแขวเลื่อยซะก่อนครับ ให้มันคมซะก่อนจังจะไปเฮ็ดงานได้นะครับเนาะมันจังค่อยเฮ็ดงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็บ่เสี่ยงกับโซ่สิขาดนะครับ เอา วิธีลับโซ่เฮ็ดจังได มาไปเบิ่งนำกัน นี่ครับคือ โซ่เลื่อยของลุงนะครับ มันหมดคมหูจังไดนะครับหนึ่งมันกระโดดมันเต้นเฮาเอาหูจักอยู่ในมือเฮาแหละครับ อันที่สองเอามือมาเคลียร์เบิ่งนะครับนี่ที่คมเลื่อยฟันเลื่อยนี่ มันบ่เกาะติดมือนะครับ หรือมันก็เอิ้นว่ามันบ่สากมือวันต่อไปมันสิบ่ เกาะมือเฮา แต่มันเป็นจังซี่ก็แปลว่ามันบ่คมแหละครับ ไปตัดไม้ก็ ตัดได้ซ่าครับเลื่อยกระโดดดีบ่ดีโซ่ขาดอีกนะครับ จำเป็นต้อง ฝนแขวเลื่อยหรือลับคมเลื่อยซะก่อนครับ เนี่ยลับคมโซ่ซะก่อน เอาวิธีลับไปจังไดครับ ก่อนอื่นก็มาหูจัก ตะไบนะครับตะไบลับคมเลื่อยซะก่อน ที่ลุงซื้อมาเนี่ยมันสิมีอยู่สองขนาด อันนี้ก็เป็นขนาดเล็กลงมานะครับ อันนี้เป็นขนาดใหญ่ขึ้น เป็นหยังลุงคือจังซื้อหลายอันแท้ ทั้งน้อยทั้งใหญ่ อันน้อยตั้งแต่เริ่มต้นมันนี่ครับ ลุงซื้อ เลื่อยโสมาใหม่ๆนี่ร่องฟันของโสเลื่อยนี่มันนั่งตีบครับ เอาอันใหญ่เข้าไป ฝนเรือเอาอันใหญ่เข้าไปรับนี่มันเข้าบ่ได้ นะครับเนาะ จำเป็นต้องเอาอันน้อย พอโดนไปโดนมาเนี่ยฝนไปฝนมานะครับร่องมันกว้างขึ้นร่องมันลึกขึ้น อันน้อยมันหลมนี่บัดนี้ เราจะต้องใส่อันใหญ่นะครับ เข้าไป ฝนแท่น นะครับ เนี่ยร่องนี่ครับ นี่คือร่อง นะครับ เนี่ยถึงจะซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันสิตีบนะครับ มันสิตีบร่องมันสิน้อย เอาตะไบอันใหญ่เข้าไปเนี่ยมันเขาบ่หลมเขาบ่ได้ต้องเป็นต้องเอาอันน้อยเข้าไปก่อน ถ้าฝนโดนไปโดนมาแล้วนั่น มันสิหลวมมันได้ร่องมันสิลึกขึ้นมันสิกว้างขึ้นจำเป็นต้องเอาตะไบใหญ่ครับ นี่คือเหตุผลว่าเป็นหยังลุงคือซื้อตะไบมาหลายอันแท้ อีกเหตุผลหนึ่งประการหนึ่งบัดนี้ ถ้า ร่องมันลึกร่องมันใหญ่แล้วนี่ถ้าเอาตะไบน้อยเขามาใส่เนี่ยนะครับตะไบน้อยเขามาใส่ เวลาเฮาตะไบแล้วนี่ มันสิเอียงไปเอียงมาครับตะไบนี่มันหลวมนะครับเอียงไปเอียงมาเฮ็ดให้ ฟันเลื่อยเฮานี่ หน้าบ่เสมอหรือหน้า บ่เรียบนะครับ หน้าบ่เรียบเพราะมันเอียงหน้าเอียงหลังเพราะมันหลวมร่องมันใหญ่ตะไบมันน้อย ก็เลยเอาตะไบตัวใหญ่นี่ครับมา ใส่แท่นฝนแท่นนะครับนี่คือต้องทำความเข้าใจกันก่อนสิลับ นะครับ ตะไบไปยังก็มีหลายรุ่นหลายเบอร์นะครับ มาเฮ็ดจังไดมาเฮ็ดเบิ่งกันบัดนี้ ที่นี่มาเบิ่งไอ้ ฟันของ แขวเลื่อยครับหรือเลื่อยโสนมาเบิ่งฟันมันสิบ่คือกันนี่พี่น้องคำว่าบ่คือกันหมายความว่าจังได นี่ฟันตัวนี้นี่นะครับ มันสิเอียงมา อีกทางหนึ่ง แต่ฟัน ซี่ถัดไปนะครับมันก็สิเอียงมาอีกทางหนึ่ง นะครับ มันสิเอียงมาคนละทางกันเด้ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสิฝนพร้อมกันบ่ได้นะครับรับฟัน โซ่เลื่อยพร้อมกันบ่ได้ คำว่ารับพร้อมกันบ่ได้ก็หมายความว่าเฮาต้อง รับ เว้นซี่ไปซะก่อนวันต่อไป คันเฮาถนัดด้านตัวนี้ก่อนเฮาก็ต้อง รับตัวนี้ แล้วก็เว้นมารับตัวนี้นะครับตัวนี้เว้นไว้ซะก่อนเฮายังกลับข้างนะครับ กลับข้างมารับอีกเทื่อนึงเพราะมันหันไปคนละทางเลยครับ ลุงเป็นคนถนัดด้านซ้ายนะครับลุงก็สิฝนที่มันเอียงเข้าใส่กระทั่งซ้ายละก่อนครับเนี่ย แต่ว่าตัวนี้ ลุงซื้อมาใหม่ นะครับ เลื่อยโซ่ตัวนี้เนี่ยลุงซื้อมาใหม่ฟันมันยังตีบอยู่ บ่สามารถจะใส่ตะไบใหญ่เข้าไปได้ครับ ต้องเอาตะไบตัวน้อยเข้ามาให้มันได้ร่องนี่ครับนี่ผมก็ฝนเป็นครั้งแรกได้ครับนี่ เลื่อยตัวนี้ผมก็ฝนเป็นครั้งแรกนี่ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ช่องฟันร่องฟันมันยังตีบกว่าตัวน้อยเขาก้อนครับนี่แต่ถ้าตัวน้อยยังสิเข่าเกือบบ่ล้มอยู่ครับนี่ เพราะฉะนั้นมันต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเนาะ ทีนี้การรับการฝนนี่นะครับต้องไถไปด้านเดียวครับว่าเป็นไถถูไปถูมาจังสี่เด้ ต้องไถไปด้านข้างหน้านะครับ ไถไปข้างหน้า การไถต้องนับไปพร้อมครับว่า เข้าไถไปจักเถื่อ เอาสมมติว่าฟันนี่ไถไปหาเถื่อ ฟันถัดมาก็ต้องไถอีกหาเถื่อคือกันเป็นหยังเหตุผล เพราะมันจะได้กินฟันนะครับ กินหน้าฟันนี่ได้เสมอกัน ถ้าตัวนี้ฝนหาเถื่อ ตัวถัดมาฝน10เถื่อไอ้ตัว ฝน10เถื่อเดี๋ยวมันสิหมดก่อนกับฟันโซ่เดี๋ยวมันสิหมดก่อนมันต่อไป เพราะมันสิ หมดบ่พร้อมกันนี่คือเหตุผลว่าเป็นหยังต้องนับ นะครับ เอาไถไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับอย่าถูไปถูมา เพราะการถูไปถูมาเนี่ยเฮ็ดให้มัน ตะไบมันเอียงได้ครับ ตะไบมันเอียงได้ทีนี้นี่ มันก็สิกินหน้าโซ่หน้าฟันเลื่อยนี่ บ่เสมอกัน นะครับเราต้องนับหาเทื่อกับหาเทื่อคือกัน นะครับ ก็บ่จำกัดว่าจักเทื่อดอกแต่ว่าต้องทอกันทุกฟันทุกซี่นะครับ เฮาไถไปแล้วเฮาก็มือมาจับเบิ่งเรื่อยๆว่ามันคมหรือยังมันเกาะมือเฮาล่ะไป ถ้ามันคมมันเกาะมือปับๆแสดงว่ามันคมแล้วนะครับ เฮานับได้หาเทื่อก็จื้อไว้ก็มาฝนต่อไปก็หาเทื่อคือกันจังซี่นะครับเนาะ เอาลุงเสียแต่เบิ่ง สี่ ห้า ลุงกับมือมาค้ำเบิ่งนี่มันยังบ่ทันได้การอยู่นี่ 6 7 8 9 10นี่ครับมาค้ำเบิ่งนี่มันเกาะมือปับๆแล้วนี่ เนี่ยแสดงว่ามันครบแล้วมันเกาะมือให้จังซี่นะครับ มันเกาะแบบนี้มันก็จะไปเกาะหน้าไม้คือกันครับมันก็จะไปกินหน้าไม้คือกันเกาะปับๆคือกัน ต่อมาก็มา เลื่อนมาฝน ฟันต่อมาแล้วก็เว้นหนึ่งแขวเพราะว่ามัน เอียงบ่ไปทางเดียวกันครับเราต้อง ฝน เว้นแขวนะครับเนาะ เอา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับมันก็จะเกาะติดมือปับๆเฮากับพ่อนะครับมันเกาะติดมือแล้วนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลังจากลุง ตะไบนะครับฟันเลื่อยข้างนี้เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ เสียกนี่ลุงถนัดทางซ้ายมันสิเอียงไปทางสีบ่ได้เด้อครับบัดนี้เฮ็ดจังไดมันจังสิฝนได้ลุงถนัดข้างซ้ายแต่มาสำหรับ ฝนข้างขวาครับ กลับทางเลื่อยล่ะครับบัดนี้ อยากให้มัน ฝนได้นะครับอยากให้มันถนัดทางเจ้าของเนี่ยกลับข้างเลื่อยแบบนี้ นะครับ เฮาก็ ฝนจังซี่แหละครับบัดนี้ อย่าเอียงฝนแบบนี้นะครับให้มันเข้ากับ ทิศทางของตะไบของฟันเลื่อยนะครับที่มันเอียงไป ก็คือเก่าครับนับคือเก่า ข้างนี้ฝน10เทื่อข้างนี้ก็ต้องฝน10เทื่อคือกัน เพื่อมันจะได้กินฟันเลื่อยนี่ฟันโซ่เลื่อยเนี่ย เสมอกันซ้ำกันมันสิบ่หมดก้อนกันมันต่อไป ขันบ่นับจังซี่นี่ฟันเลื่อยในที่สุดแล้วมันสิหมดบ่พร้อมกันอันนึงหมดอันนึงบ่เบิดจังซี่นะ ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนับ10เทื่อกับ10เทื่อคือกันนะครับเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ คมมากับมือมาเกาะเบิ้งนะครับนิ้วมือเนี่ยละมาเกาะเบิ้งนี่มันจะ ขูดมือเฮาเป็นคมๆสักๆนะครับเกาะปั๊บเกาะปั๊บแสดงว่ามันคมแล้ว ก็เลื่อนไปฝนเฉียวไม้อีกครับ ดึงไปดึงโซ่ไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับมันก็จิเกาะมือปับปับจังซี่ล่ะ ฝนไปเรื่อยๆครับจนครบหมดทุกแขวทุกซี่พุ่นล่ะ เนาะ ฝนครบหมดทุกซี่ล่ะพี่น้อง ครบหมดทั้งสองข้างสองฝ่ายแล้ว พร้อมใส่ได้ไปยั่งครับยั่งนี่เห็นบ่โซ่นี่ย่านครับโซ่ย่านอยู่นี่ เฮ็ดจังไดบัดนี้ ก็ต้องตึงโซ่ล่ะครับ นะอีพี่ที่ผ่านมาลุงก็ตึงให้เบิ่งแล้วล่ะแต่ว่าก็สิตึงให้เบิ่งอีกเที่ยวนี้ก็ได้เฮ็ดจังได สังเกตเห็นน็อตบ่พี่น้องสองตัวนี่ นี่คือน็อตสำหรับขันฝาปิดนะครับฝาปิดโซ่ฝาปิดเฟืองข้างในบ่ให้เหลียวเห็นเนาะครับเนาะ แล้วก็ เป็นตัว ขันให้บานี่เขาเอิ้นว่าบานะครับนี่เป็นแผ่นเขาเอิ้นว่าบานี่ขันบาให้มันแน่น นะครับ สองตัวนี่สิเป็นตัวควบคุมนะครับขัน ปิดฝานี่พร้อมแล้วก็ขันบาให้แน่นพร้อม นะครับที่นี่ เฮาก็ต้องคลายน็อตสองตัวนี้ออก นะครับ ด้วยกุญแจ มันอาจจะบ่คือกันอันนี้ของลูกนี่มันจะเป็นกุญแจหกเหลี่ยมที่เขาเฮ็ดมาให้บางคนก็อาจจะเป็นกุญแจ หัวเหลี่ยมข้างนอก แล้วแต่นะครับที่เขาออกแบบมา แล้ว ข้างนึงนี่นะครับ นี่ข้างนี่มันก็จะเห็น น็อตอยู่นี่ครับนี่เห็นบ่น็อตนี่น็อตหัวแตกๆนี่ สำหรับเอาไขควงสอดเข้ามาเลยครับแง่เข้ามานี่ที่เป็นไขควงหัวแฉกหรือไขควงหัวแบนก็แล้วแต่ละเขาเทเป็นหัวแตกๆไว้ใส่ได้ทั้งสองไขควง ก็มาแง่เขานี่ก็ขันละครับขันน็อตขันเข่าขันเข่า โซ่มันก็สิตึงครับบาที่มันสิเลื่อนออกมาโซ่มันก็สิตึงเอาสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่คือเครื่องมือนะครับ ที่พร้อมที่ใส่งานที่ลุงซื้อมาไว้แล้วนะครับ มันสิมีหกเหลี่ยมอยู่หลายรุ่นหลายเบอร์ครับอยู่นี่บ่แพงหรอกครับ บ่แพงบ่อึดบ่อยากเขาขายอยู่นำร้านอุปกรณ์ทั่วไปนะครับเนาะ เขาก็เลือกครับใส่เบอร์ใดนะครับ ของลุงนี่มันใส่เบอร์นี่ลุงก็เอาเบอร์นี่นะครับ นี่น็อตสองตัวที่ลุงว่านี่เนี่ย ขันออกพอหลวมๆครับนี่ขันค่ายออก ค่ายออกพอหลวมๆบ่เอาออกเบิดเด้ ค่ายออกพอหลวมๆพอให้บาโซ่นี่ มันเลื่อนได้ครับนี่มันตีงได้ก็แก๊กก็แก๊กนี่นะครับเนี่ย ขันเขาบ่ค่ายออกแบบนี้นี่ บาโซ่มันสิเลื่อนบ่ได้ครับยามเฮาขันไอ้ ไขควงขันน็อตนะครับยามเฮาตึงโซ่มันสิเลื่อนบ่ได้เลยนี่ต้องให้มันหลวมๆจังซี่ นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไขควงแหละครับแง่เขาน็อตที่ลุงเว้าสู่ฟังนี่ เนี่ย แง่เขามานี้นี่ หมุนเขาครับนี่ หมุนเข้าไป หมุนหมุนหมุนนะครับโซ่มันก็จะเริ่มตึงขึ้นตึงขึ้น หมุนเลยครับหมุนไป ให้บามันเลื่อนออกมานะครับ โซ่มันก็สิตึง ลุงเฮ็ดให้เบิ่งเลยนี่ เขาก็มาจับเบิ่งทีนี่ ว่าโซ่มันใส่ได้บ่ นี่ครับโซ่มันตึงแล้วนี่ แต่พอถึงกับตึงเปี้ยมันเดี๋ยวคันตึงเปี้ยมันสิขาดเอาซ้ำนี่ละ นี่กะเอา เสร็จแล้วก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อตสองตัวนี่เข้าเนี่ย กะมันได้ระดับแล้วเด้ว่าสันมันตึงพอใส่งานได้แล้วเขาก็ ขันน็อตเข้าครับเอาขันเขา เนี่ย ขันพอตึงมือครับ เพราะว่าโค้งของลุงมันเป็นโค้งพลาสติกทั้งหมด ขันแน่นคักๆก็บ่ได้มันสิแตก นะครับเอาพอตึงมือก็พอ เนี่ย ถือว่าตึงโซ่เสร็จเรียบร้อย ใส่ได้แล้วไปบัดนี้ ยัง อย่าลืมหยอดน้ำมันนะครับสิใส่แต่ละเที่ยวแต่ละเทื่อนี่ หยอดน้ำมันจักหน่อย นะครับ หยอดลงไปเพราะว่าของลุงนี่มันบ่มีน้ำมันในตัวมันบ่มีกระเป๋า สำหรับใส่น้ำมันมันจะไปบางเครื่องบางอันมันสิมีกระเป๋า มีปั๊มอยู่ข้างใน นะครับใส่ไปเฮาก็ปั๊มปั๊มปั๊มมันสิออกมาโลดดอกน้ำมัน มาหาโสนะครับ น้ำมันนี่มันบ่รอเลี้ยงตั้งแต่โสอย่างเดียวครับมันสิลงไปรอเลี้ยงเฟื่อง ของบาโสข้างในน้ำครับ น้ำมันมันก็สิไปล่อเลี้ยงขอต่อนะครับเนาะเฮ็ดให้ขอต่อนี่มันลื่น นะครับมันลื่นมันไหลได้ง่ายมันก็สิบ่ขาดโซ่สิบ่ขาดง่าย ลดความร้อนลงได้หลายพร้อมนะครับกันหยอดน้ำมันจังซี่แล้วนั่นพอโซ่มันลื่นนะครับขอต่อมันลื่น เรียบร้อยแล้วครับ นี่หยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว มองนี่คือมองมันนั่นเฟื่องนะครับเฟื่องของบาโซอยู่ข้างในนี่ครับนี่ มันจะเป็นลูกปืนอยู่เนี่ยเป็นเฟื่องเป็นวงกลมอยู่ได้นี่ น้ำมันมันจะเข้ามาอยู่นี่แหละครับส่วนหนึ่ง เฮ็ดให้มัน หมุนได้เร็วหมุนได้คล่องนะครับ โซ่บ่ฮ้อน ง่าย หยอดน้ำมันเสร็จสับเลยพี่น้องทดสอบเบิ่ง ว่าเรือยังทำงานปกติอยู่บ่นะครับหยอดน้ำมันแล้วฝนแขวเรือแล้ว ก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องพร้อม 100% ที่จะนำไปใส่ ตรวจสอบครบแล้ว น้ำมันก็ล่อเลือดลงไปแล้วนะครับ ไปเฮ็ดงานกันบัดนี้